สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะลูกนะ วันนี้นะคะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะกับคุณครูกวางเนาะลูกนะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำอะไรเอ่ย เสริมทักษะอนุบาล 2 หน่วยที่ 9 นั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆเตรียมไว้เลย อนุบาล 2 หน่วยที่ 9 เรื่องบ้านของฉันนะคะ หน้าที่ 73 ถึงหน้า 74 โอเคไหมคะ โอเค เด็กๆเตรียมให้เรียบร้อยนะลูกนะ หน้า 73 แล้วก็หน้า 74 นะคะ พร้อมแล้วอย่าลืมเตรียมดินสอยางลบ วันนี้นะคะเราจะมาทำเสริมทักษะการเป็นการบ้านที่คุณครูให้เด็กๆไปนั่นเอง เด็กๆอนุบาล 2 พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราเตรียมตัวไปรับดาวแล้วก็ไปตั้งใจเรียนกันเลย ไปเลยค่ะ โอเคเมื่อเด็กๆเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะ เด็กๆเปิดมาเลย หน้าที่ 73 หน้านี้นะคะจะเป็นการนับเลขนั่นเองค่ะลูก สำหรับหน้านี้นะคะเป็นหน่วยที่ 9 เรื่องบ้านของฉันนะคะ วันนี้เด็กๆเปิดมาหน้า 73 มีเลข 7 แล้วก็เลข 3 นั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกเลขก็คือการเอาจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ มาบวกแล้วก็นับเลขต่อกันนั่นเองค่ะลูก ตัวอย่างเช่นนะคะ ข้อแรกมีเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีแดงทั้งหมด 17 คน บวกกับเด็กผู้ชายที่ยืนอยู่ในบ้านฝั่งขวามือ 11 คน 17 บวก 11 นะคะ เท่ากับ 28 นั่นเองนะคะ โอเค เมื่อเด็กๆพอจะรู้แล้วนะลูกนะ ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการนับเลขนะลูกนะ นับเลขไปพร้อมๆกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเตรียมดินสอ เตรียมยางลบของเราไว้เลยนะลูกนะ คุณครูขอขยายหน้าจอขึ้นมานิดนึง โอเคไหมคะ เด็กๆจะได้มองเห็นชัดๆกัน โอเคเนาะ พร้อมที่จะรับดาวกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับกันเลยดีกว่าว่า ข้อที่1มีเด็กผู้หญิงนะคะ เขากำลังยืนอยู่ ภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนับกันไปอย่างช้าๆนะลูกนะ ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวระวังเราจะนับผิดนะลูกนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวมาใช้สมาธิแล้วก็ตาดู หูฟัง มือเขียนไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลย โอเคไหมคะเด็กๆ โอเคเนาะ เด็กๆอนุบาล 2 เก่งกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มนับจากเด็กผู้หญิงข้อที่ 1 กันเลย พร้อมแล้วนับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 แล้วก็ 22 นั่นเองค่ะลูก เมื่อได้ 22 แล้ว เราก็เขียนเลข 2 ลงไป 2 ตัว เริ่มจากวาดรูปแบบตามคุณครูเลย เลข 2 2 ตัวนะคะ แบบนี้เลย โอเคไหมคะลูก เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้หันมาขวามือของเด็กๆนั่นเองนะคะ มาช่วยกันนับเลยลูกทีนี้ฝั่งขวามือที่อยู่ในบ้าน จะมีเด็กผู้หญิงนะคะ อยู่ทั้งหมดกี่คน นับไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 คนนะคะ ได้ 13 คนนั่นเอง เด็กๆก็เขียนเลข 1 แบบนี้นะลูกนะ เลข 1 กับเลข 3 ลงไป โอเคไหมคะ เมื่อเด็กๆเขียนเลข 1 กับเลข 3 แล้ว เราจะมาฝึกวิธีบวกไปพร้อมๆกันเลย โอเคไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆมาดูบ้านฝั่งซ้ายมือเขาบอกว่ามี 22 แล้ว เดี๋ยวเรามานับเพิ่มกันเลยเป็น 22 แล้วใช่ไหมคะ ก็ไปต่อที่ 23 แล้วก็ 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 นั่นเองนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้กำลังใจรัวๆไปเลย 35 ก็คือเลขเท่าไหร่ลูก เลข 3 แบบนี้นะคะ กับเลข 5 นั่นเอง เด็กๆค่อยๆเขียนไปช้าๆนะคะ ค่อยๆทำตามไปพร้อมๆกับคุณครูเลย 22 บวก 13 เท่ากับ 35 นะคะ โอเค มาต่อกันที่ข้อที่ 2 บ้านสีชมพูนั่นเอง ไหนใครชอบบ้านสีชมพูบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นหน่อยเร็ว มีไหมคะ ไม่มีเลยเหรอ เงา อาจจะมีนะคะ คุณครูก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบบ้านสีชมพูนะลูกนะ แล้วทีนี้เด็กๆมาช่วยกันนับดูสิว่า ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีอะไรลูก กางเกงสีดำนั่นเองนะคะ ฝั่งซ้ายมือเขามีอยู่ทั้งหมดกี่คน แล้วผู้ชายที่ใส่เสื้อแดงกางเกงดำฝั่งขวามือ เขามีอยู่ทั้งหมดกี่คน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปนับพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28 ก็คือเลข 2 แบบนี้นะลูกนะ ค่อยๆเขียนนะคะ กับเลข 8 เด็กๆเขียนทันไหมลูก เลข 28 นะคะ โอเคไหมคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะลูกนะ ให้มานับบ้านหลังฝั่งขวามือ มีผู้ชายใส่เสื้อสีแดงทั้งหมดกี่คน พร้อมแล้วนับไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 11 คนนะคะ 11 คนก็คือเลข 1 2 ตัวนั่นเอง เราเรียกว่า 11 นะคะ นี่คือ 11 นะลูกนะ เมื่อเด็กๆได้จำนวนทั้งสองบ้านทั้งสองหลังแล้วนะคะ สีชมพู หลังจากนั้น เด็กๆก็นำบ้านทั้งสองหลังที่มีคนใส่เสื้อสีแดงอยู่นำมาบวกกันเลย ฝั่งซ้ายมือ 28 แล้วใช่ไหมลูก 28 แล้วก็เท่าไหร่คะ 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ 39 ก็คือเลข 3 กับเลข 9 แบบนี้นะลูกนะ อนุบาล 2 เยี่ยมมากๆเลย รู้แล้วใช่ไหมคะว่า 28 บวก 11 เท่ากับ 39 นะคะ ปรบมือให้รัวๆไปเลย เยี่ยมมากๆค่ะ โอเค เสร็จแล้วเรามาดูข้อที่ 3 บ้านหลังสีเขียวนะคะ ดูซิว่าฝั่งนี้มีคนอยู่ทั้งหมดกี่คนเอ่ย
And I need you like a heart needs a beat, but it's
นับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะลูกนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 นั่นเองค่ะ โอเค 35 ก็คือเลข 3 กับเลข 5 นั่นเองนะลูกนะ เลข 3 เขียนแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เขียนเลข 5 นะลูกนะ ก็คือ 35 ต่อไป 35 บวกผู้ชายถือไม้เท้า คุณปู่หรือคุณตานั่นเองใช่ไหมลูกกำลังถือไม้เท้าอยู่ มีอยู่ทั้งหมดกี่คนคะ 1 2 3 มีอยู่ 3 คนนะคะก็เขียนเลข 3 ลงไปเลย คนเก่งของคุณครูเก่งแล้วก็เขียนได้อยู่แล้วใช่ไหมลูกมานับดูกันต่อเลยค่ะ 35 แล้วเรามาบวกใส่กันดูซิว่าได้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของเด็กๆ 35 แล้วใช่ไหมลูก มานับต่อเป็น 36 แล้วก็ 37 ตามด้วย 38 นั่นเอง เลข 3 แล้วก็เลข 8 นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 3 35 บวก 3 เท่ากับ 38 นั่นเองค่ะ โอเคเมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะลูกนะ อย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูเห็นเด็กบางคนลืมเขียนชื่อมา ถ้ายังไม่เขียนชื่ออีกเดี๋ยวครั้งหน้าระวังนะลูกนะ คุณครูจะเอาดาวให้เพื่อนนะ โอเคไหมคะถ้าใครอยากได้ดาวต้องเขียนชื่อมาให้เรียบร้อยนะลูกนะ โอเคไหมคะ โอเค
Everything's gonna be alright. Everything's gonna be okay.
มาแล้ว มาต่อกันที่หน่วยที่ 9 บ้านของฉันหน้า 74 นั่นเองหน้านี้ง่ายมากๆเลย
That's what my therapist say. Everything's
เด็กๆช่วยกันนะลูกนะ อ่านออกเสียงคำและระบายสีคำที่ออกเสียงพยัญชนะพอให้สวยงาม
gonna be alright.
เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆอ่านนะลูกนะ แล้วเด็กๆก็เลือกสีมาระบายเลย โอเคไหมคะ
Everything's gonna be just
ตามจินตนาการของเด็กๆเลย ให้เด็กๆระบายสีคำที่ออกเสียงพยัญชนะพอพานนะลูกนะ
fine. It's gonna be a good, good
พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเด็กๆ เลือกสีที่ตัวเองชอบนะลูกนะ ระบายตามจินตนาการไม่ต้องเอาตามคุณครูก็ได้เอาสีที่เราชอบนะลูกนะ ไม่มีผิดนะลูกนะ โอเคไหมคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะลูกนะ คำแรกเราจะอ่านคำไหนก่อนดี คำนี้ดีกว่า ที่อยู่ตรงหน้าต่างบ้าน เห็นไหมลูก พอ พาน งองู พอองพง พออีพี นี่ลูก พงพี เด็กๆเห็นไหมคะ เมื่อเด็กๆเห็นแล้วคำว่าพงพี เด็กๆก็ระบายสีทับไปเลย เด็กๆอาจจะมองไม่เห็นของคุณครูนะ เพราะว่าคุณครูอาจจะเขียนตัวทับทึบไป เดี๋ยวคุณครูขอแก้ตัวอีกรอบนะลูกนะ เอาใหม่ ขอเขียนใหม่อีกรอบนะคะ คำแรกคำว่า พงพี โอเค ต่อไปคำที่สองคำว่า น้ำพุ น้ำพุ เห็นไหมลูก ต่อไปคำที่สามคำว่า กระพือ กระพือปีกอย่างนี้หรือเปล่า กระพือนะลูกนะ ต่อไปคำที่สี่คำว่า ถั่วพู ต่อไปคำที่ห้าคำว่า พีพี เหมือนชื่อเพื่อนเราเลย พีพีใช่ไหม ชื่อคุณใช่ไหมคะ แล้วก็คำสุดท้ายคำว่า พาหะ เด็กๆก็แค่ระบายสีแค่นี้ง่ายๆเลย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะลูกนะ ตรงที่คุณครูติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ โอเคไหมคะ คำแรก น้ำพุ เห็นไหมลูก น้ำพุ น้ำพุนะคะ คำที่สอง พงพี พงพีนะคะ คำที่สอง ต่อไปคำที่สามคำว่ากระพือ กระพือนะคะ โอเคไหมลูก คำที่สี่คำว่า ถั่วพู ถั่วพูสีเขียวนะลูกนะ ถั่วพู ต่อไปคำที่ห้า พีพี พีพี คำสุดท้ายคำที่หกค่ะ คำว่าพาหะ พออาพา หออะหะ พาหะนั่นเอง โอเคไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูกวางให้คะแนนเด็กๆที่เข้ามาเรียนเต็มร้อยกันทุกคนเลย โอเค เยี่ยมมากๆ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกวางก็ขอลาไปก่อน เด็กๆเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วที่สำคัญ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะลูกนะ วันนี้คุณครูกวางลาไปก่อนนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่นะลูกนะ วันนี้เท้าชิด มือพนม ก้มศีรษะ สวัสดีค่ะเด็กๆ